ช่วงนี้จะได้ยินเจ้าเชื้อโรคตัวนี้บ่อยมากค่ะ ชื่อว่าเจ้าเชื้อไวรัสเอนเทอโรไวรัส จะบอกว่าเขาเนี่ยนะคะทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก โรคนี้คุ้นๆกันใช่ไหมคะ มีมานานแล้วค่ะ จะระบาดหนักมากนะคะ โดยเฉพาะฤดูฝนค่ะ แล้วก็จะเกิดมากนะคะ กับเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปีนะคะ หรือว่ากับเด็กที่แบบยังไม่มีภูมิคุ้มกันโรคนี้ค่ะ สาเหตุของโรคมือเท้าปากนะคะ ก็มาจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าเอนเทอโรไวรัสค่ะ ซึ่งเขาจะมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรง แต่ถ้าหากว่ามีอาการสมองอักเสบร่วมด้วยนะคะ ก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสเอนเทอโรไวรัสที่เป็นสายพันธุ์ 71 หรือว่า EV71 ค่ะ ซึ่งจะทำให้มีอาการรุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ แล้วเจ้าโรคมือเท้าปากนี่มันติดต่อได้ยังไงล่ะคะ ก็ติดต่อได้ทางระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ทางเดินหายใจค่ะ สามารถติดต่อได้ทางตรงนะคะ จากการที่เราไปสัมผัสนะคะ น้ำมูกเอยน้ำลายเอยนะคะ หรือว่าอุจจาระของผู้ป่วย หรือว่าสัมผัสแผลของผู้ป่วยค่ะ โดนสิ่งคัดหลั่งต่างๆ หรือจะเป็นการติดต่อทางอ้อมนะคะ คือเราไปสัมผัสของเล่น หรือว่าไปสัมผัสอะไรที่มันแบบผู้ป่วยเขาแบบเอามามือมาจับแล้วไอจามใส่ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปสัมผัสแบบนั้นก็ได้เหมือนกันก็ติดนะคะ หรือว่าเราได้รับน้ำนะคะ หรือว่าอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคมาแบบนี้ก็ติดเหมือนกันค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะ ก็มักจะระบาดในโรงเรียนหรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่าเป็นเนอร์เซอรี่อะไรพวกนี้ค่ะ ที่มีเด็กเล็ก ๆ อยู่รวมกันเยอะๆค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะเขามีระยะฟักตัวทั้งหมด 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ค่ะ และสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อนะคะ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่มีอาการด้วยนะคะ อาการของมือเท้าปากเป็นยังไงนะคะ อาการเนี่ยเด็กเขาก็จะมีไข้ เจ็บปากนะคะ รับประทานอาหารได้น้อยลง หรือเด็กๆอาจจะมีน้ำลายไหลออกมานะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเจ็บปากแบบไม่อยากจะกลืนน้ำลาย มีแผลในปากนะคะ คล้ายร้อนในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระพุ้งแก้มเอยเพดานปากเอยนะคะ ในปากค่ะ แล้วก็จะมีตุ่มสีแดงนะคะ เป็นตุ่มผื่นนะคะ หรือจะเป็นตุ่มน้ำใสนะคะ บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า แล้วก็รอบๆอวัยวะเพศด้วยค่ะ อาจมีผื่นตามลำตัวนะคะ แล้วก็แขนขาได้ด้วยค่ะ โดยมากนะคะจะมีอาการหนักๆในช่วง 2-3 วันแรกค่ะ แล้วก็พอ 1 สัปดาห์เนี่ยอาการจะเริ่มทุเลาลง แต่ว่าบางรายนะคะ อาจจะมีแบบภาวะขาดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าน้องไม่ยอมเนาะกลืนน้ำลายดื่มน้ำนี่เพราะว่าเจ็บปากเจ็บคอนี่ก็ทำให้เกิดภาวะขาดน้ำแล้วก็มีอาการรุนแรงจากการขาดน้ำได้ด้วยค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ รักษาตามอาการเด็กๆก็จะหายเองได้ค่ะ แต่ว่ามีผู้ป่วยบางรายนะคะ ที่แบบว่าโดนไอ้เจ้าตัว EV71 นะคะทำให้มีอาการของโรคเนี่ยรุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายทำให้มีภาวะนะคะ สมองอักเสบค่ะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยล้มเหลวนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ เด็กที่มีอาการรุนแรงนะคะ เขาจะมีไข้สูงค่ะ ซึมลงนะคะ อ่อนเพลีย เดินเซ มือสั่น อาเจียนมากนะคะ หายใจหอบเหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะชัก แล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากมีอาการที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเจ้าตัว EV71 เนี่ยนะคะ มีอาการรุนแรงเนี่ย ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ เป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องไปพบแพทย์ค่ะ และเจ้าโรคมือเท้าปากเนี่ยนะคะทำการรักษาได้อย่างไรบ้าง จริงๆแล้วโรคนี้นะคะ ยังไม่มียาที่แบบรักษาได้อย่างเฉพาะเจาะจง หลักๆก็คือจะรักษาตามอาการนะคะ ถ้าหากมีไข้ก็ให้ยาลดไข้นะคะ เช็ดตัวลดไข้ ถ้าหากมีอาการเจ็บปากเจ็บคอเนาะก็มีการเหมือนให้ยาชาเฉพาะที่นะคะ เพื่อให้เราได้แบบเหมือนมีอาการชาแล้วก็ไม่เจ็บปากเจ็บคอเวลาดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารค่ะ และก็จะให้ดื่มเกลือแร่นะคะ เพื่อชดเชยภาวะขาดน้ำค่ะ แต่ถ้าหากว่าเด็กคนไหนนะคะ มีอาการรุนแรงนี่ต้องได้รับการรักษานะคะ นอนโรงพยาบาลเนาะแอดมิดนะคะ เพื่อให้คุณหมอได้ดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ และเราจะป้องกันโรคมือเท้าปากนี้ได้อย่างไรนะคะ ในสิ่งสำคัญก็คือการป้องกันตัวเอง ก็คือต้องแยกผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคมือเท้าปากเนี่ยออกจากเด็กคนอื่นค่ะ และต้องหมั่นล้างมือนะคะ ดูแลความสะอาดนะคะ ของมือของเราให้ดีเลยค่ะ ไม่ให้เป็นการแพร่กระจายเชื้อ หมั่นทำความสะอาดของเล่นนะคะ หรือว่าของใช้เด็กทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นสบู่นะคะ หรือว่าผงซักฟอก หรือว่าจะเป็นเหมือนน้ำยาทำความสะอาดอย่างเงี้ยทำความสะอาดได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ แล้วก็กินอาหารที่สุกๆนะคะ ห้ามแบบว่าไม่สุกหรือว่าสุกๆดิบๆไม่ดีนะคะ ต้องรับประทานอาหารที่สุกใหม่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ หากเรานะคะ คิดว่าบุตรหลานของเราเนี่ยจะเป็นโรคนี้หรือเปล่า ก็คือควรพาไปพบแพทย์ค่ะ และแพทย์ก็จะออกใบรับรองแพทย์เนาะให้หยุดเรียนนะคะ อย่างน้อยนะคะ 7 วันนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้โรคนี้แพร่กระจายด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ เรื่องสุขอนามัยของตัวเองนะคะ ทุกคนต้องรักษาความสะอาด ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าโรคไหนก็ตามนะคะ การล้างมือนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เป็นอะไรที่แบบเบสิกในการป้องกันโรคต่างๆ ค่ะสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะคะ การใส่แมสก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ ทุกคน และสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย